ไอ้ข้อนี้ผิดถนัดเลยนะครับ ไม่ใช่นะครับผม อย่าหลงเชื่อสวัสดีครับวันบีเคครับผม อย่าหลงเชื่อวิธีการประหยัดน้ำมันแบบผิดๆที่ทำไม่ได้จริงนะครับผม เดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่าหลาย ๆ ประเด็นที่ความเชื่อของคุณที่คุณคิดว่าการทำแบบนี้แล้วจะประหยัดน้ำมันได้จริง ๆ มาว่ากันเลยในยุคน้ำมันแพงแบบนี้เนี่ยมันมีหลายวิธีมากในการแก้ไขในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน แต่ไม่ใช่วิธีเหล่านี้แน่นอนนะครับ เริ่มกันเลยข้อหนึ่งเติมน้ำมันตอนกลางคืน หรือเช้ามืด จะได้ปริมาณน้ำมันที่มากกว่าไอ้ข้อนี้ผิดถนัดเลยนะครับ ไม่ใช่นะครับผม เพราะหลายๆคนเชื่อว่าเวลากลางคืนเนี่ยหรือตอนเช้ามืดเนี่ยมันจะมีความหนาแน่นมากกว่าช่วงเวลากลางวัน ทำให้เติมน้ำมันได้ในราคาที่ถูกกว่าวันที่อากาศร้อนๆนะครับทำให้น้ำมันเนี่ยเกิดการระเหย แต่นั่นเป็นความเชื่อที่ผิดๆแน่นอนนะครับผมเพราะหัวจ่ายน้ำมันเนี่ยไม่ว่าจะช่วงไหนของวันนะครับจะทำงานตามปกติ ไม่มีขาดไม่มีเกินแน่นอน ข้อที่หนึ่งนะครับผมอย่าหลงเชื่อเรื่องนี้นะครับ ข้อที่สองเติมน้ำมันครึ่งถังเพื่อลดน้ำหนักเครื่องยนต์นี่ อันนี้คือความเชื่อที่คนเขาพูดกันต่อมานะครับว่าให้เติมน้ำมันครึ่งถัง หลายๆคนเชื่อว่าการเติมน้ำมันเนี่ยให้เต็มถังเนี่ยจะทำให้รถเนี่ยหนักขึ้น แล้วก็ยิ่งสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงในการขับขี่นะครับ แต่นั่นเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ เพราะถังน้ำมันเนี่ยของเรานั้นนะเป็นทรงกรวย เวลาที่เราเติมน้ำมันเนี่ยเต็มถังเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้นานมากกว่า และคุ้มค่ากว่านะครับ และที่สำคัญไม่เสียเวลาที่คุณจะต้องเข้ามาเติมน้ำมันบ่อยๆด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องของอัตราการเปลี่ยนแปลงของค่าน้ำมันเนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับ ข้อที่สามเขย่ารถเพื่อไล่ลมออกจากถังน้ำมันก่อนเติม อันนี้เนี่ยคือความเข้าใจที่ผิดถนัดเลยนะครับ มีคนไทยมากถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เชื่อว่าการเขย่ารถเนี่ยเพื่อไล่ลมสามารถช่วยประหยัดน้ำมันได้ ซึ่งความเชื่อนี้เป็นความเชื่อที่ผิดมาก เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย เนื่องจากน้ำมันเนี่ยเป็นของเหลว เมื่อเติมเข้าไปแล้วเนี่ยและทำให้น้ำมันเนี่ยเต็มถังแล้วหัวจ่ายก็จะตัดทันทีนะครับผม อันนี้ความเชื่อที่ผิดมากนะครับ ในส่วนของข้อสามเนี่ยมาถึงข้อที่สี่ไม่ดับเครื่องยนต์ขณะเติมน้ำมัน การไม่ดับเครื่องยนต์เนี่ยขณะเติมน้ำมันเนี่ยเพราะบางคนเนี่ยคิดว่าการดับเครื่องยนต์แล้วสตาร์ทใหม่อีกครั้งเนี่ยเป็นการเผาผลาญน้ำมัน ทั้งนี้นะครับผม ในความเป็นจริงเนี่ยการที่เราไม่ดับเครื่องยนต์เนี่ยขณะเติมน้ำมันเนี่ยมันจะทำให้เกิดการสูญเสียในการเผาผลาญน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แต่ที่สำคัญคืออะไรครับ การดับเครื่องยนต์เนี่ยขณะเติมน้ำมันเนี่ย เป็นสิ่งที่จะสามารถที่จะช่วยคุณเนี่ยปลอดภัยได้ เรื่องนี้ครับสำคัญ มาถึงข้อสุดท้ายข้อห้าก่อนขับต้องสตาร์ทและอุ่นเครื่องเป็นเวลานานๆ ข้อนี้ผิดถนัดนะครับผม รถปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องอุ่นเครื่องนานแล้ว สตาร์ทไว้แป๊บเดียวพอ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ ในสภาวะที่มันมีอากาศร้อนๆก็เปิดรถสตาร์ทไว้ หนึ่งถึงสอง นาทีพอ ไม่จำเป็นต้องมีการสตาร์ทไว้นานๆเหมือนรถรุ่นเก่าๆนะครับผมรูปแบบต่างๆนะครับในเรื่องของวิธีการประหยัดน้ำมันเนี่ยที่มีความเชื่อผิดๆเนี่ยทั้งห้าข้อเนี่ย ทุกท่านลองเอาไปปรับนะครับแล้วลองเอาไปนั่งตกผลึกกันดูว่าสิ่งพวกนี้มันไม่มีความเป็นจริงนะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันถูกออกแบบมามันถูกมีการทดสอบมาเรียบร้อยแล้วว่าการประหยัดน้ำมันการไม่ประหยัดน้ำมันยังไงต้องทำอย่างไรนะครับ อี พี นี้หวังว่าเป็นประโยชน์ในช่วงภาวะน้ำมันแพงอย่างนี้นะครับผมอ้น พี วาย เค ครับผม